สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับคาลิฟินี่ คาลิเฟอร์ พูดผิดขออภัยนะ ใครรู้ชื่อถูกต้องช่วยคอมเมนต์บอกที ตัวนี้ก็ได้มาเป็นมือสองครับ ไม่มีกล่องอยู่แล้วครับ ช่วงนั้นผมยังซื้อไม่ค่อยเป็นนะ ก็ซื้อมือสองซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้กล่องมาด้วย <laughs> ไม่ค่อยรู้ครับตอนนั้นแรกๆ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ โมเดลเสาฐานนะ เอ๊ะหัวถอดได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่มันไม่น่าได้นะ โอเคมาดูรายละเอียดครับ มีใส่แว่นตานะ เลนส์ใสข้างในก็ลงสีมาด้วยตุ้มหูนะครับ มีการใส่ชุดตะข่ายด้านในนะครับ แล้วก็ชุดดำมาในธีมเอเจนต์นะครับ นี่สายลับ สุดเซ็กซี่นะครับ ส่วนตะข่ายนี้ทำออกมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะถ้าถามผม นะครับนี่ประมาณนี้ ส่วนตัวตาปั๊มเหรอ สักครู่นะครับ ขออนุญาตหาแป๊บ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะหายากหน่อยนะ แต่จะอยู่ด้านหลังกระโปรง นะครับ ส่วนเสา ก็เป็น 24G แบบนี้ แล้วก็ฐานครับนี่ เห็นไหมครับ โดยรวมก็ออกมาได้ดีครับ สวยด้วยครับ ต้องมีนะครับ เพราะว่าต้องเก็บให้ครบเซต CP9 นะครับ ชุดสูท โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ